สวัสดีนะครับท่านสมาชิกทุกคนที่เข้ามาใหม่เลยนะครับ MIRACLEKUNG รายการมิราเคิลพาเล่น ไม่ใช่รายการนั้นสิ เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนชื่อ มาเล่นมั่วๆตามสไตล์มิราเคิลในวันนี้ เราจะพามาเล่น OMEN ฮีโร่ที่เหมาะสำหรับการ 1-1ในเลนสำหรับคนที่ชอบ1-1นะ เป็นฮีโร่ที่1-1ในเลนค่อนข้างเก่ง เล่น fight ก็เก่งนะ บอก เขาจะว่ายังไง ulti ปุ๊บ ulti Death Embrace ปุ๊บ แล้วก็ให้เพื่อนลุม รวมมันเป็นตัวอเนกประสงค์ที่มันมีข้อเสียอย่างเดียวคือ มันต้องผ่านต้นเกมให้ได้ และเพื่อนร่วมทีมก็ต้องเป็นใจด้วย
มันเย็นว
เป็นบ่อยนะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แปลว่า OMEN ซินทรี ที่เราเป็น OMEN ทีมเขามีลอเรียลเวเรส วิฟลุงทองแล้วก็ลูก เราแพ้แค่ลอเรียลนะ สวัสดีครับเจ พยายามอย่าให้โดนเรา โอ้
Come closer.
ไม่ใช่ทีม
First blood.
ในเกมใช่ โดนกูแน่
You're who now?
จะออกเป็นอย่างนี้นะ ซินเนสเทรีย กูลืมไป โชว์ลูก เจ๊ แล้วไม่ อย่านะเจ๊อย่านะ มีอันโอเครู้ เราตีคีปไอ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
Dragon and Slayer โจมตี
เขาตี dark ดูมังกรนะ ถ้าลุกตีแล้วก็ป่วนได้ โอเคเขาไม่ตี dark
Dragon has been defeated. ไม่อยากจะเชื่อ
You have Defeated an enemy.
Slayer has been defeated.
You have been defeated.
กูตายเลยผมเพื่อนเขาเรื่องนะ ตี ตี
Go now.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เหี้ยอะไรวะเนี่ย เราเรียกปกติต้องพิมพ์ไม่ใช่เหรอวะ
ถอยก่อน
เออนี่มันต้องพิมพ์
ศัตรูกำลังแอบโจมตีป้อมอยู่
เอ๊ะเกิดกว่าเราเหรอ
Come closer.
An ally has been defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ขอฟาร์มสักหน่อยแล้วค่อยกลับแล้วกัน
Enemy ultimate.
ทำไมเลนล่างเรามันเยอะขนาดนั้น
Your tower has been destroyed.
โอ้ยทำไมชนะ ขาด แค่ไปอยู่ให้แกก็หิวแกกระโดดเข้ามา ถ้ากูกดอะไรไม่โดนก็ชิบหายอ่ะ
You have defeated an enemy.
แข็งหลบหนึ่งเตะ แข็งหลบหนึ่งเตะ เมื่อพี่เท่หรือไม่
Your team has destroyed a tower.
โอ้ย ถ้าไม่มีอันติก็จะสู้อะไรเลยดิ จะขึ้นอะไรกันแน่ กูยิ่งจนๆอยู่เพียง
Your team has destroyed a tower.
ขึ้นก็ขึ้นฟ้า หืม แว่นออกจากไฟฟ้า
Slayer has been defeated.
I crave more.
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปกันบนต่อ ป้อมบนกูแตก
Harder, harder.
โอ้โห เดินติดกำแพงแบบนี้แตกแน่นอน
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ยิงอะไรวะ เริ่ม OMEN ก็เป็นอย่างนี้
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Shut down.
ตี
Your team has destroyed a tower.
ไม่คิด
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
Dragon and Slayer have evolved. Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Your team has destroyed a tower.
สาระจากคลิปนี้
Ultimate.
สาระนี้นะคือถ้าหาเครื่องอะไรก็อย่า
Double kill.
เจ๋งแจ๋ว
An enemy has been An enemy has been defeated. Ultimate. Your team has destroyed a tower.
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เจ็บแบบ OMEN เป็นเหตุสังเกตไม่ยากอ๋อ แล้วก็อย่าลืมทำกิจกรรมกันด้วยนะ มีกิจกรรมแจกคูปองด้วย ในเกมมีกิจกรรมแจกคูปอง login 5 วันได้ skin มั้งถ้าผมเห็นไม่ผิดอะนะ แล้วก็อย่าลืมล่ะ skin ทีนี้ก็อย่าลืมไปรับกันนะ ทำกิจกรรมให้ครบ แล้วก็รับ skin กันเลย ซึ่งตอนนี้ผมก็น่าจะได้แล้วมั้ง ไม่รู้ โอ้ไม่ได้ M หรอกไม่ได้เหรียญทองอยู่ ผมเล่นในธรรมดานะ มาลองดูก่อนว่ามันพอเล่นได้ไหม แต่ก็เล่นได้แหละ ไม่รู้ <laughs> เอาว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้ เล่นยังไงก็ได้ ออฟเลน เล่นยังไงก็ได้ครับ ให้ไม่แพ้เลน ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชม MIRACLEKUNG ในวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ไปละเจอกัน จุ๊ม